ฮัลโหล ขอสายผู้ใดคะ อ๋อ เลยค่ะ เลยค่ะเอค่ะจอเอค่ะค่ะ อันเดี๋ยวนี้อันกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เขียนคิวค่ะ เขียนคิวค่ะ มืออื่นพวกนางสิแต่งงานนะคะ
ปัดรองพื้นนะครับด้วยใบหน้าในลักษณะนี้นะครับเบาๆเบาๆอันนี้เป็นตัวแรก ใบหน้าที่สวยงามมากเลย
อีนี่หนูนะคะ
ผู้บ่าวเฮา เสียวเมีย แม่นอยู่บ่ คือคำเขา มา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องมุนปาน นางเอกหมอลำ หงายต่ำหงายต่ำหงายต่ำรู้ว่าเป็น อยู่เวทีส่องกระจกส่องกระจกส่องกระจก
ไม่ทราบดูอะไรกันแน่คะ
ลูกกราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ดีอยู่ในเวที อายมาเฮ็ดจังซี่ ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ ค่ะ ค่ะตินอยู่ของน้องไม้กราบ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 ขอบคุณบรรดาพี่น้องนะคะ ถามข่าวข่าวข่าวพี่ข่าวน้องจากใจน้องไม้เมืองชุมแพค่ะ ความสุขเป็นของเป็นของเป็นของ เป็นของ ขอบอกสันดอกว่า
Test Test มาค่ะ นึกว่าอาจารย์มงคลเช็คชื่อค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรคะอึ้งกับความงามของดิฉันเหรอคะ เสียใจค่ะ ฉันแต่งสวยไม่ได้ฉันเอาแฟนซีค่ะ ลองไม่โหวตให้ดิฉันสิคะตบกระโหลกเลยค่ะ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากสองนารีซาลอนดัดขนคิ้วต่อขนตางัดเง่าหน้าทุบกระโหลกโบกกามดามจมูกจะหน้าป่วยหน้าผี ต้องสองนารีเท่านั้น โอ้ยสุดกระหักให้ ชุดนี้นะฮะเป็นนางในวรรณคดีชื่อว่านางตอนแรกตอนเช้าก็เป็นนางละเวงอยู่นะคะสายๆมาเป็นนางวังเวงค่ะ ตกเย็นมาจะเป็นนางละแวงนะคะ เป็นได้ทุกนางค่ะยกเว้นนางเอกค่ะ พูดขันเว้านะ นี่ไงเนาะสูนะ นะฮะขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะคะ นะฮะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะดิฉันมามีน้องสาวสองคนค่ะในวรรณคดีด้วยนะคะชื่อว่านางเอื้อยกับนางอ้ายค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอื้อยอ้ายออกมาร่อนลั่นในเร็วๆ เสียงเบาไม่ออกมาใช่ไหมคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ขอบอกนะคะรุ่นนี้ฉีดยาแล้วค่ะ จากโรงพยาบาลสัตว์นะคะ เอาไม้แหย่ได้นะคะ ปิดตะหึ่นให้ สองคนนะคะมีคอนเซ็ปต์ว่าถึงไม่สวยแต่นัวค่ะนะคะ ถึงไม่สวยแต่อร่อยนะคะลองชิมดูนะคะสองคนนี้เป็นนางเอื้อยกับนางอ้ายนะคะนางเอื้อยและนางอ้ายนะคะนางเอื้อยกับนางอ้ายจะไปร่อนรำนะคะร่อนร่อนร่อนนะแต่หล่อนไม่ร่อนให้แม่ปลาบูกินนะคะหล่อนกินเองค่ะก็เลยอุดมสมบูรณ์นะคะ เก๋ๆขำๆชิวๆนะคะวันนี้สะบัดเฮไม่แคร์สื่อนะคะ เดี๋ยวจะพูดได้สิว่าพื้นฉันนะคะ นะมีนะคะบางคนเป็นเมาส์ดิฉันค่ะอุ้ยวันๆไม่ทำอะไรค่ะไปวิ่งหาจับแต่นักเรียนนะคะไม่สอนค่ะปัดโท ตุกติกบ่สอนผู้ใดสิสอนเพคะนะคะสอนคักสอนเนี่ยสอนจนนักเรียนเกือบตาย นะฮะวันนี้พิเศษมากนะฮะเรามีการจับรางวัลนะฮะจับรางวัลการโหวตนะฮะขอเชิญกล่องโหวตด้วยนะฮะ ไปเอาเนี่ยค่ะ เราจะไม่ให้การเสียเวลานะคะดิฉันแต่งตัวมาสวยงามดิฉันจะจับเองค่ะ ขออภัยท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ไม่มืออื่นจะไม่ได้เส้นใบละออกวะเนาะนี่ มีนักเรียนค่ะ เมาส์ค่ะ เราก็ถ่ายรูปแบบว่าทำ PR ประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนักแสดงก็ถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะถ่ายไปแล้วก็ลง Facebook ลงเว็บโรงเรียนนะคะนักเรียนก็เมาส์กันค่ะโอ้ยสูเป็นตะเบิ้งตะเบิ้งงามงามนางเอกนั่นนะพระเอกโลดโล เมากัน กระเมียนตัวผู้ตุกติกเราเฮ็ดเงินเดือนเราหลาย คุณน่ะป้าดบ่ถามฉันเบิ่งเงินเดือนเหลือเท่าใด เงินหลายเราก็เฮ็ดอลังการตัวคุณน่ะเราสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเราได้เงินเดือนหลายว่าซั่น โอ้ นะฮะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากนะคะ สูสิได้ออกวันจันทร์นี้ เราจะมีการจับรางวัลนะคะห้อนให้ กระโปรงกับแจ๊กเอียงดอกสากมันอย่างใหญ่แท้อีหลาเอาตีนสินนะเด้อลูก อันนี้เพิ่งไปเที่ยวทะเลมานะคะ สาหร่ายก็ติดมาด้วยนะคะ ถุงนอกขนสัตว์นะดิฉันจะจับรางวัลเลยนะคะถ้าจับขึ้นมาใครอยู่ที่นี่วิ่งมารับรางวัลเลยนะคะ100 บาทนะอยากได้ไหมคะ สั่งค่ะโยกแรงๆหน่อยค่ะโยกค่ะโยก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  โอเคค่ะ เอาแกะยังไงหรอ พลาสติกทรงกลมหมายเลข1จับขึ้นมาลูกบอลหมายเลข แต่ ฉันก็ประทับใจแท้นี่ เขาบอกว่าบัตรลงคะแนนการแต่งกายนะคะการแต่งกายของครูนะคะเขาบอกว่าโหวตให้คุณครูชินกรพิลาพระ เสียใจค่ะเขาไม่ให้รางวัลครูภาษาไทยค่ะนะคนที่เขียนมานะคะนายกิติชาติโพ53/1มารับรางวัลเลยค่ะ อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะอยู่มาเลยค่ะ ขอเงินรางวัลด้วยนะคะ อ๋อมาแล้วนะคะ มัน พระบิดาพระบุตรพระจิตและพระอีงางค่ะ รับรางวัลค่ะจากตุ๊กติ๊กค่ะไม่สวยแต่อร่อยนะคะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะรางวัลที่2ค่ะจากพลาสติกทรงกลมหมายเลข2นะคะเลขที่ออกแต่ เด็กหญิงคณิษฐา แสงการม.2/5 ค่ะ เขาบอกว่าโหวตให้คุณครูตอบแต่งนะคะ สวยกับว่าสวย คือสิละเนาะซุ่มนี่ อย่างนี้แหละผู้หญิงก็อุปโลกว่าตัวเองสวยอะไรอย่างนี้แหละ กระเทยคือสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองนะคะ แหมเธอถ้าฉันไม่สวยจริงฉันไม่ข้ามเขาขาดมาสอนพวกเธอนะคะ อ่ะต่อไปค่ะพลาสติกส้มๆหมายเลข3นะคะเลขที่ออก แปด กมลวันกลมเกลียว1/1ค่ะโหวตให้คุณครูศรีสุดาศรีสุดาชื่นบุญเพิ่มนะคะเป็นเงาะถอดมอบนะคะ100 บาทค่ะ จากกองสลากนะฮะ มาไหมคะ เร็วๆค่ะดิฉันเอาก่อนนะคะเงินมันเข้าไผออกไผนี่ ห่วย แต่งมาปานนี้ก็บ่ได้เงินจักบาทได้นี่เพราะว่าเงินเหลือหลายอยู่ อ่ะรางวัลต่อไปนะคะจะออกแล้วนะคะ รางวัลที่เท่าไหร่คะ4ใช่ไหม ลูกทุนที่สู คุณละ50 บาทได้สูเนี่ย รางวัลต่อไปนะคะเลขที่ออกแป๊บ นิตยาพรเกตแก้วจาก6/5โหวตให้คุณครูที่วาวันคำพวงค่ะ อาจารย์อุตส่าห์แต่งตัวเป็นดาบทนีนะคะจากเรื่องพระนางมัสจากเรื่องนางมัทรีนะคะนางมัทรีออกบวชนะคะแต่นักเรียนเห็นนะคะบอกว่าสูสูสูสาคอนมาแล้วว่าจะ ขอโทษค่ะ มีไหมมาไหมฮะมาไหม นิตยาพร5 4 3 2 1ไม่แสดงตนขอบคุณค่ะนะฮะ จับมาแล้วนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะมีแต่มอต้นค่ะเด็กหญิงดารุณี อะไรจันทึกนี่ โอ้ย มือจันทึกบอก1/2มาไหมฮะมาไหม โชว์ตัวหน่อย5 4 3โอ้ เปล่าเรียนเลยค่ะเร็วๆค่ะรับเงินค่ะ ไม่สุดอยากได้นี่ ครบหรือยังคะ อีกหนึ่งนะคะดิฉันจะ เขย่าเลยค่ะ เขย่าแรงๆค่ะ นมไม่ต้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเครียดค่ะ คุณอาภาวันกองพาน5/4ค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะ ร้องเสียงดังๆหน่อยค่ะไม่มีตกรอบค่ะ เอา ยุใสค่ะ ใส เอา เงินมันลอยไปหานะคะ ครบแล้วนะคะทีนี้บทซูมใช่ไหมคะ บทอะไรคะซูมที่ประทับใจอีก5 รางวัลนะคะโอเคค่ะเขย่าค่ะมุยามีค่ะ ไม่ต้องเด้าค่ะ มอบรางวัลนะคะขอบคุณค่ะตอนเย็นเจอกันนะคะ แบ่งดิฉันด้วยนะคะอุตส่าห์จับมาให้นะ จับแล้วนะฮะ เด็กหญิงคุณเด็กหญิงโสริยาโพธัน1/2มาไหม เร็วๆค่ะฉันฮอน มาค่ะรายงานตัวค่ะมาค่ะ บวชเลย อยากจะบวชอะไร ต่อไปค่ะ สุนิรันดร์1/8 5 4 3สุนิรามาไหม วิ่งค่ะต่อไป